สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมการฝึก เตรียมความพร้อมเข้าร่วมประเมินผล Joint Pacific Multinational Readiness Center Rotation สองสามขีดศูนย์หนึ่ง หรือ เจ พี เอ็ม อาร์ ซี สองสามขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ ของกำลังพลค่ะที่จะเดินทางไปเข้าร่วมการฝึกและประเมินผลที่ประเทศสหรัฐอเมริกากลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมการและพบปะกำลังพลที่จะเดินทางเข้าร่วมการฝึก เจ พี เอ็ม อาร์ ซี สองสามขีดศูนย์หนึ่ง ณ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้า อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะโดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสาม พร้อมด้วยผู้บังคับการกรม ผู้บังคับกองพัน และกำลังพลผู้เข้ารับการฝึกให้การต้อนรับ โดยรับฟังบรรยายสรุปพร้อมเยี่ยมชมสถานที่ สภาพแวดล้อมตลอดจนยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการสนับสนุนการฝึก ซึ่งกองทัพภาคที่สี่ เป็นหน่วยหลักในการประกอบกำลังเข้าร่วมการประเมินผล เจ พี เอ็ม อาร์ ซี สองสามขีดศูนย์หนึ่ง ร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ การฝึกภายใต้รหัส เจ พี เอ็ม อาร์ ซี นี้เป็นการฝึกอบรมการต่อสู้ระดับภูมิภาคของ ยูซาแพค สำหรับหน่วยและผู้นำในสภาพแวดล้อมการทำงานที่ซับซ้อนค่ะ ซึ่ง เจ พี เอ็ม อาร์ ซี เป็นแนวทางใหม่ที่ช่วยให้ผู้นำสามารถฝึกทหารให้ใช้ชีวิตปฏิบัติการ และแสวงหาแนวทางการต่อสู้ในสภาพแวดล้อมที่เคร่งครัดและหลากหลายมิติของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมร่วมและพันธมิตรต่างชาติ ทางนี้นะคะก็เพื่อสานสัมพันธ์อันดีกับมิตรประเทศ และเป็นการเสริมสร้างความพร้อมของหน่วยในการปรับปรุงการทำงานร่วมกัน ในมุมมองที่หลากหลายภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคและท้าทาย เพื่อนำมาประยุกต์ใช้และพัฒนากองทัพบกต่อไป ณ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้า อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ การฝึกในครั้งนี้ค่ะมีกำลังพลจากกองร้อยทหารราบของกองทัพภาคที่สอง กองทัพภาคที่สาม กองทัพภาคที่สี่ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ศูนย์การทหารราบและศูนย์การทหารม้า รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นาย เข้าทำการฝึกภาคสนาม เป็นการจำลองสนามรบมาอยู่ในรูปแบบของการฝึก ด้วยกำลังขนาดใหญ่ ภายใต้สถานการณ์ที่ปรับเปลี่ยนไปตามภัยคุกคามในปัจจุบัน และเพื่อให้ทหารนะคะมีความพร้อมรบในทุกเมื่อ ซึ่งจะมีการดำเนินการฝึกในแต่ละสถานีต่างๆ เช่นสถานีการติดต่อสื่อสาร การใช้วิทยุทางทหารระบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สายอากาศแสวงเครื่อง การติดต่อระบบทางสาย การลาดตระเวน การเคลื่อนที่ทางอากาศ และจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพื่อเข้าร่วมการฝึกกับกองกำลังทางบกสหรัฐ ภาคพื้นแปซิฟิก ณ รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก ตุลาคมนี้ ทั้งนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ ได้กล่าวให้โอวาทกับผู้เข้ารับการฝึก โดยขอให้ทุกนายตระหนักว่าเราเป็นตัวแทนของกองทัพบกไทย ทำหน้าที่ในการเป็นทหารอาชีพ ถึงแม้จะมาจากหลากหลายหน่วยทั่วประเทศไทย แต่ขอให้ยึดมั่นว่าเราคือหนึ่งเดียวของกองทัพบกไทย และเป็นตัวเชื่อมสำคัญค่ะ ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ เป็นโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาขีดความสามารถ แล้วนำเอาประสบการณ์ที่ได้รับจากการฝึก มาประยุกต์ใช้ในภารกิจ พัฒนาหน่วยและพัฒนากองทัพบกไทย ให้เกิดประสิทธิภาพ ให้ทุกหน่วยที่มีส่วนร่วมในการฝึกกับกองทัพมิตรประเทศในครั้งนี้ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และเป็นประโยชน์สูงสุด ให้ถือเป็นความภาคภูมิใจของหน่วย และกองทัพบกไทยต่อไป จากนั้นนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ ได้ถือโอกาสในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า ติดตามการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพัก สวัสดิการของหน่วย ตลอดจนเน้นย้ำแก่ผู้บังคับหน่วย ในการดูแลความเป็นอยู่ สิทธิและสวัสดิการต่างๆ ของกำลังพล ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ให้มีขวัญและกำลังใจที่ดี พร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อกองทัพบกต่อไปค่ะ กองทัพบกนะคะยังคงเดินหน้ารับสมัครทหารออนไลน์มุ่งลดจำนวนการเรียกเกณฑ์ค่ะ ซึ่งขณะนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่ง เดือนกว่าๆของการรับสมัครนะคะ ก็มีน้องๆชายไทยค่ะที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาสมัครไปแล้วกว่า หกพัน คน ส่วนน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาสมัครเป็นทหารออนไลน์ แต่ก็ยังสงสัยค่ะว่าสามารถสมัครได้หรือไม่นั้น วันนี้เรามีคลิปมาฝากไปรับชมกันค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามน้องหน่อยนะครับ ถ้าเรียนรดสมัครได้ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ น้องเรียนรดนะครับ อ่า สมมุติตอนนี้น้องเรียนรดปีหนึ่งปีสองปีสามอยู่นะครับ อ่ะปีหนึ่งสมัครได้ ปีสองสมัครได้ ปีสามถ้ายังไม่จบ ถ้ายังถ้ายังไม่จบนะครับ ยังไม่จบการศึกษาคือว่ายังไม่ได้ไปขึ้นใบทะเบียนสดแปดนะครับ ก็สมัครทหารออนไลน์ได้นะครับ ในการนี้นะครับ น้องๆที่ว่าเรียนรอดอปีสามเนี่ย สมมุติว่าอยู่ในระหว่างเรียนนะครับ พี่แนะนำให้น้องมาสมัครทหารออนไลน์ดีกว่านะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านโยบายกองทัพนะครับ ต่อไปเนี่ยจะคัดเลือกจากพลทหารเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องโควต้าการเป็นนักเรียนนายสิบเนี่ย เขาจะคัดสรรจากพลทหารเป็นหลัก ทีนี้พอเข้าใจนะครับอ่า ก็ นั่นแหละครับอย่างที่พี่บอกนะครับก็คือว่าจะคัดสรรจากพลทหารเป็นหลักนะครับก็ น้องๆที่ว่าเรียนรดอยู่ในระหว่างนี้ก็มาสมัครฐานออนไลน์ได้นะครับสมัครได้ตามนี้เลยนะครับตามเว็บนี้เลยนะครับ
ค่ะและสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะกำหนดยอดการรับสมัครจำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสอง นาย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา พร้อมขยายห้วงเวลารับสมัครค่ะนานถึง ห้า เดือน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้นะคะได้เพิ่มทางเลือกให้กับผู้สมัคร สามารถเลือกหน่วยทหารที่ตนเองประสงค์จะเข้าประจำการในส่วนของกองทัพบกได้ ห้าร้อยสิบ หน่วยทั่วประเทศส่วนการสมัครเป็นทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถสมัครด้วยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกสิบหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสามารถสมัครด้วยตนเองที่มณฑลทหารบกทุกแห่งทั่วประเทศ สำหรับสิทธิพิเศษของผู้ที่สมัครเป็นทหารด้วยระบบออนไลน์ในปีนี้ สามารถเลือกหน่วยทหารที่จะเข้าประจำการได้ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนาหากประจำการครบ สอง ปีมีสิทธิสมัครสอบในโควต้าของทหารกองประจำการ เป็นนักเรียนในสิบทหารบก รวมถึงได้คะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพบก รวมทั้งจะได้รับสิทธิสวัสดิการค่าตอบแทน เช่นเดียวกับทหารกองประจำการปกติค่ะ และสำหรับการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกผ่านมาแล้ว หนึ่ง เดือนกว่าๆนะคะ มียอดผู้สนใจสมัครทั้งสิ้นจำนวน หกพันสองร้อย คน แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งร้อยสิบแปด คน กองทัพบก ห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม คน กองทัพเรือ เจ็ดสิบสี่ คน และกองทัพอากาศ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนค่ะ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สี่นะคะ ได้นำเฮลิคอปเตอร์บินด่วนค่ะ เพื่อไปรับตัวเด็กชายวัย แปด เดือนนะคะ ที่มีภาวะป่วยฉุกเฉินค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บนเกาะหลีเป๊ะ เพื่อมารักษาตัวต่อนะคะ ยังโรงพยาบาลสตูลจังหวัดสตูลค่ะ ค่ะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นภาพบนเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ สองหนึ่งสอง หรือเบล สองหนึ่งสอง ของกองทัพภาคที่สี่ ขณะที่กำลังไปรับตัวเด็กชายพลานุภาพพระอะอายุแค่ แปด เดือนค่ะ ซึ่งน้องมีอาการไข้ไอและหายใจเหนื่อยหอบมาแล้ว สาม วัน การวินิจฉัยขั้นต้นนะคะเป็นโรคปอดบวมค่ะซึ่งน้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะอาการไม่ดีขึ้นเบื้องต้นนะคะจึงขอการลำเลียงทางเรือเร็วค่ะแต่ไม่สามารถออกเรือได้จากสาเหตุด้วยสภาพอากาศทางทะเลที่ไม่ปลอดภัยประกอบกับเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเร่งด่วนนะคะซึ่งทันทีค่ะที่แพทย์ใหญ่ของกองทัพภาคที่สี่พลตรีโชคชัยขวัญพิชิตได้รับแจ้งประสานจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัดสตูลขอลำเลียงทางอากาศยานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะจึงได้ดำเนินการในทันทีค่ะจัดเตรียมทีมนะคะลำเลียงประกอบด้วยแพทย์เฉพาะทางโรคปอดและพยาบาลทีมลำเลียงที่สำเร็จหลักสูตรการลำเลียงผู้ป่วยด้วยอากาศยานเฮลิคอปเตอร์โดยออกปฏิบัติการค่ะเมื่อกองทัพบกได้อนุมัติให้ดำเนินการตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติให้การรับรองการประสานร้องขอของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลซึ่งภารกิจดังกล่าวนะคะก็เป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในการใช้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุความเดือดร้อนฉุกเฉินเพราะทุกชีวิตมีค่าและทหารพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ มาต่อกันที่กองทัพภาคที่สองนะคะโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าค่ะได้จัดนะคะกอง หน่วยกำลังค่ะจากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยที่ประสบเหตุค่ะ ที่บ้านสำโรงตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามได้จัดชุดปฏิบัติการของหน่วยพร้อมยุทโธปกรณ์รถทาท่าหนึ่งคันรถยนต์บรรทุกขนาดสองตันครึ่ง เอฟ ที เอส ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกค่ะได้ร่วมการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยชื่อนายสงเพียงการอายุเจ็ดสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหมู่ที่สี่บ้านสำโรงตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งประสบอุบัติเหตุหกล้มทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ประกอบกับมีอาการไข้สูงนะคะและประวัติของผู้ป่วยก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงซึ่งทางกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ค่ะเนื่องจากทางเข้าหมู่บ้านทุกเส้นทางถูกน้ำท่วมสูงทางหน่วยค่ะจึงเข้าสนับสนุนรถยนต์บรรทุกขนาดสองตันครึ่ง เอฟ ที เอส ในการเคลื่อนย้ายและส่งต่อผู้ป่วยให้กับกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกเพื่อนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลท่าตูมต่อไปค่ะ ขณะที่กำลังพลจิตอาสาของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามพร้อมใจบริจาคโลหิตโดยโรงพยาบาลนครพนมนะคะได้ประสานขอความอนุเคราะห์เพื่อออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ณกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามค่ายพระยอดเมืองขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมหน่วยค่ะจึงดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและครอบครัวที่มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจเข้าบริจาคโลหิตดังกล่าวโดยในครั้งนี้นะคะกำลังพลสามารถบริจาคโลหิตได้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายได้โลหิตกว่า หกหมื่น ซีซี ซึ่งการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วยังพร้อมใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธค่ะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะได้นำกำลังพลค่ะเข้าช่วยชาวบ้านมัดตะเกียงไฟโบราณกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดวงเพื่อนำไปห้อยแขวนตามลายขดลวดอย่างสร้างสรรค์นะคะเพื่อประกอบเป็นเรือไฟเพื่อเตรียมที่จะไหลโชว์ในคืนนี้ค่ะซึ่งเป็นคืนออกพรรษาวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปีของชาวจังหวัดนครพนมค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกำลังป้องกันชายแดนรับผิดชอบพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเล็งเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมมรดกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาอย่างยาวนานคือการที่พี่น้องประชาชนค่ะได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจในทุกพื้นที่ในการสร้างเรือไฟของอำเภอที่ตนได้อยู่ได้อาศัยจึงนำกำลังพลนะคะเข้าช่วยชาวบ้านค่ะสร้างเรือไฟในการมัดตะเกียงประดับเรือไฟนะคะร่วมกับศิลปินเรือไฟพร้อมกับตัวแทนแรงงานซึ่งชาวบ้านค่ะก็ต่างนำอุปกรณ์ไม้ไผ่โครงเหล็กที่ออกแบบเป็นลวดลายรวมถึงกระป๋องกาแฟที่ดื่มแล้วนำมาทดแทนตะเกียงไฟโบราณกว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดวงห้อยแขวนตามลายขดลวดอย่างสร้างสรรค์เป็นเรือไฟประยุกต์ขนาดใหญ่ความยาวประมาณ เจ็ดถึงเก้าสิบ เมตรความสูงราว ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรส่วนลวดลายนะคะก็ทำจากเหล็กดัดค่ะ ทางนี้ก็เพื่อเป็นจุดร้อยเรียงตะเกียงไฟเป็นแสงสว่างส่องไสวออกมาเป็นรูปแบบต่างๆเน้นสัญลักษณ์ความสวยงามเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงสัญลักษณ์ของจังหวัดนครพนมและสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แสดงออกถึงเอกลักษณ์ความโดดเด่นของภูมิปัญญาชาวบ้านจังหวัดนครพนมซึ่งมีที่เดียวในไทยค่ะเน้นการร่วมแรงร่วมใจจากพลังศรัทธาร่วมสืบสานประเพณีในวันไฮไลท์สำคัญคือวันประกวดไหลเรือไฟในค่ำคืนวันนี้นะคะ ซึ่งจะมีเรือไฟค่ะเข้าร่วมประกวดมากถึง สิบสาม ลำเพื่อเป็นพุทธบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการขอขมาและบูชาพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคที่คอยปกปักชาวนครพนมและคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตลอดจนเป็นการสะเดาะเคราะห์และเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำตามประเพณีโบราณค่ะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปี ไปต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของกองทัพบกนะคะ โดยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ได้ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนฮอดพิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ ที่มาเข้าเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหารหรืออาร์มี่แลนด์นะคะ ผ่านกิจกรรมที่มีชื่อว่าจากเจียงใหม่มาเจียงไฮ้ทัศนศึกษาค่ายเมียงรายมหาราชไปติดตามพร้อมกันค่ะ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้จัดชุดวิทยากรอาร์มี่แลนด์ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนฮอดพิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่เดินทางมาทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและเหตุการณ์สำคัญณพิพิธภัณฑ์ทหารค่ายเมียงรายมหาราชจากนั้นค่ะได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธสถานดอนเจดีย์และสักการะรอยพระบาทรัชกาลที่ เก้า หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในเขตทหาร ก่อนชมการสาธิตการกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุต ในการมาทัศนศึกษาของคณะครูและนักเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็มีผลตอบรับที่ดีค่ะ ทั้งครูและนักเรียนก็มีความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของวีรกษัตริย์และบรรพบุรุษไทย ได้เปิดโลกทัศน์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้ประสบการณ์ดีๆจากค่ายทหารค่ะ ส่วนหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็ได้นำนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทาน และนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ วัดสันมณะ หมู่ที่ หก ตำบลแม่เจดี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes ในวันนี้นะคะ เสนอตอนหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดข้อเข่าเทียม โรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
กองออร์โธปิดิกและกายอุปกรณ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก มีภารกิจหลักในการดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจ และการรักษาโรคทางศัลยกรรมกระดูกและข้อ การแก้ไขความพิการทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน การจัดหาจัดทำอวัยวะเสริมและเทียมแก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไป โดยมีผู้เข้ารับการบริการประมาณปีละ สองหมื่น ราย โดยแบ่งเป็นผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัดปีละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ราย ซึ่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมุ่งเน้นในการรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยด้วยสหสาขาวิชาชีพ และให้ความสำคัญกับการศึกษาวิจัย ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริง เพื่อการฟื้นฟูผู้ป่วย ผู้พิการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ปัญหาการเสื่อมสภาพของร่างกายที่พบมากในผู้ป่วยทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกที่เป็นผู้สูงอายุคือปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเพราะเป็นอวัยวะที่รับน้ำหนักของร่างกายทั้งหมดโดยตรงอีกทั้งยังมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาความเสื่อมสภาพของข้อเข่านั้นมีต้นเหตุจากการใช้งานข้อเข่าเป็นระยะเวลานานใช้งานหนักเกิดอุบัติเหตุบริเวณข้อเข่าหรือเป็นโรคบางชนิดที่ส่งผลต่อการเสื่อมสภาพของข้อเข่าวิธีการรักษาในปัจจุบันนั้นมีความทันสมัยและมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากโดยโรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้มีการนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเข้ามาใช้ในกระบวนการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้ป่วยในการรักษาข้อเข่าครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยอาศัยเครื่องมือซะเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดข้อเข่าเทียมคือเราจะตัดกระดูก แล้วก็เป็นการให้ความสมดุลของเนื้อเยื่อรอบๆ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าเอ๊ะตอนนี้มันดีแล้วมันแน่นดีแล้วมันสมดุลดีแล้ว แต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมาช่วยเราคือหนึ่งคือช่วยให้ตัดได้มั่นคงมากขึ้น มันจะมีแขนมีอะไรที่ช่วยหยุดเรา มันจะช่วยวิเคราะห์ว่าตำแหน่งแต่ละด้านเนี่ยมันสมดุลเท่ากันหรือยังเห็นเป็นตัวเลขเลยครับ ก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
การใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แพทย์ผ่าตัดเนี่ยมีความมั่นใจในการผ่าตัดนะครับ คนไข้ที่เหมาะในการนำหุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัดเนี่ยก็คือเป็นคนไข้ที่มีความยากในการผ่าตัด อย่างเช่นคนไข้ที่มีการบาดเจ็บของข้อเข่าอย่างรุนแรงมาก่อนนะครับ มีแนวของเข่าที่ผิดปกติ หรือมีความสั้นยาวของขาสองข้างที่ไม่เท่ากันนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นเคสผู้ป่วยทั่วไปที่มีความต้องการในเรื่องของความแม่นยำในการผ่าตัด จากที่มีการศึกษาที่ต่างประเทศเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยสามารถช่วยให้เกิดผลลัพธ์ในการผ่าตัดที่ดีขึ้น
ครับปัจจุบันการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับก็เป็นถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จสูงอยู่แล้วลักษณะของเครื่องนะครับเป็น robot นะครับมาช่วยผ่าตัดนะครับโดยหุ่นยนต์เนี่ยมีการสร้างภาพสามมิติของข้อเข่าของคนไข้รายนั้นๆเป็นการกำหนดจุดวางข้อเทียมที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับคนไข้เฉพาะรายถ้าเราวางตำแหน่งดีแล้วเนี่ยการลงน้ำหนักไม่มีการใช้งานที่ดีแล้วก็มีอายุการใช้งานของข้อเทียมที่ยืนยาวทางทีมเฉพาะทางด้านข้อเข่าข้อสะโพกของโรงพยาบาลผ่านศึกเนี่ยก็ได้ทำการประเมินหลังผ่าตัดนะครับเพื่อดูว่าหลังผ่าเป็นอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เป็นที่พึงพอใจของทีมแพทย์ครับ
การผ่าตัดข้อเข่าเทียมด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนั้นเหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการปวดข้อเข่าเรื้อรังจากโรคข้อเข่าเสื่อมหรือจากทุกความผิดปกติรวมไปถึงผู้ป่วยที่เคยทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าด้วยวิธีเดิมไปแล้วแต่มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาโดยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนั้นทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยแพทย์ในการผ่าตัดซึ่งศัลยแพทย์จะเป็นผู้ควบคุมการใช้จึงทำให้การผ่าตัดที่มีความซับซ้อนหรือต้องทำในตำแหน่งที่เข้าถึงยากนั้นมีความแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากศัลยแพทย์มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนจึงช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นโดยรอบได้ช่วยปรับสมดุลของข้อเทียมให้มีความมั่นคงเฉพาะคนได้อย่างแม่นยำส่งผลให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพสูงผู้ป่วยจึงสามารถใช้ข้อเข่าได้ดีใกล้เคียงธรรมชาติกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นครับ
เทคโนโลยีอันใหม่ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งนะครับลดความผิดพลาดการผ่าตัดแล้วก็เพิ่มความแม่นยำขึ้นครับค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายของ ของเครื่องที่เพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถที่จะมาสอบถามที่โรงพยาบาลได้ครับของออร์โธปิดิกการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก่อนนำมาใช้เนี่ยเราก็ได้ทำการ train มาแล้วหนึ่งเนี่ยปลอดภัยคนไข้นะครับสองเนี่ยได้รับการผ่าตัดได้ผลที่ดีกว่าเดิมนะครับ
วันนี้ในอดีต สิบ ตุลาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สนธิสัญญาอวกาศมีเนื้อหาวางรากฐานของกฎหมายอวกาศ มีผลใช้บังคับซึ่งกฎหมายอวกาศหรือ Space Law เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรในอวกาศ บนหลักการว่าทุกประเทศมีเสรีภาพ ในการสำรวจและใช้อวกาศส่วนนอก หรือ Outer Space รวมทั้งดวงจันทร์และเทหะในท้องฟ้าอื่นๆ หรือ Celestial Bodies บนพื้นฐานแห่งการเสมอภาคเท่าเทียมกัน และเป็นไปเพื่อประโยชน์ในทางสันติ และให้เป็นผลประโยชน์ของประเทศทั้งมวลและจะไม่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของชาติโดยการอ้างถึงอธิปไตย หรือโดยการใช้การยึดครอง หรือวิธีการอื่นใด สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ไปในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดนิทรรศการ แคส Innovation Expo Bangkok สองพันสิบแปด ณ ห้องบอลรูม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานจากการวิจัยและพัฒนาที่นำมาจัดแสดงในต่างประเทศเป็นครั้งแรก ภายใต้แนวคิดจากฟ้าสู่ดินด้วยเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดการต่อยอดกิจกรรมความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและจีนในอนาคต หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกากับข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันกรณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ